เรียบร้อยกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองเขาเรียกว่าไม่ใช่เมืองหลวงนะครับ
ถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างเจนัว กับที่นีสนะครับ ทั้งสองเมืองเนี่ยเป็นเมืองริมทะเลทั้งคู่นะครับ
สวยอันนี้สวยสูงสูงนะ
แต่เราจะเห็นความแตกต่างกัน
เห็นยอดด้วย
พอสมควรนะครับ พอสมควรเลยนะครับ
หนูโฟกัสไม่ได้แสงมันในนี่
ที่เจนัวเนี่ยจะลักษณะเป็นเมืองเก่านะครับ
มืด
เป็นเมืองเก่า เป็นเมืองที่มีอายุมากกว่า แล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็มีลักษณะที่แออัดนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบ แต่ว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยเมือง เดี๋ยวใช้คำว่าที่นีสแล้วกันนะครับ ที่นีสเนี่ยถ้าเราเดี๋ยวช่วงเย็นนะเรามีโอกาสได้ดู
โล่งถนนโล่งเลย
ผังเมืองนะครับ จากบนภูเขาบนหุบเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าการจัดเมืองนะครับ ค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ เขตเมืองเก่าของที่นี่เนี่ยก็ไม่ค่อยเก่ามากนะครับ จำบริเวณที่เราไปทานข้าวได้ไหมครับ บริเวณริมชายหาดตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยที่จริงก็ เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแล้วก็เป็นเขตเมืองเก่า
ถ่ายไปให้มาดูลูกมาไม่ได้
จะเห็นว่ามันก็ไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ มันก็กลมกลืนไปกับ เขาเรียกว่ากลมกลืนไปกับ เมืองปัจจุบันนะครับ ก็คือเหมือนเราดูไม่ออกเลยเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งนะครับ อันนี้ฮะเรามา ใช่ครับ แล้วก็ เมื่อสักครู่โรงแรมเราก็คือเลี้ยวขวาไป นะครับ จะทะลุไปตรงนู้นเลยก็ได้ริมหาดหรือว่าจะเลี้ยวขวาก็มาริมหาดได้ เพราะว่าตอนนี้หาดอยู่ซ้ายมือของทุกท่านนะครับ ถึงบอกว่าเดิน มาค่อนข้างง่ายนะครับ มาค่อนข้างง่าย เดินมาเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเราคิดว่าจะเริ่มหลงเมื่อไหร่ให้กลับหลังหันทันที กลับหลังหันทันทีนะครับ หรือไม่ก็ถามเขาว่าโบสถ์นอตเทอร์ดาม นอตเทอร์ดามอยู่ที่ไหนนะครับ
กลับมาที่นั่น
จำไว้นะเจนี่โบสถ์
เมอร์เคียวนะครับ ก็
โบสถ์นอเทอร์ดามจำไว้
ที่เราผ่านมาจะมีเมอร์เคียวริมหาด แล้วก็มีเมอร์เคียวในเมืองนะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณที่ อยู่ใน รายการตอนช่วงเย็นนะครับ ที่เขียนไว้ว่า นำท่านถ่ายรูปกับโบสถ์นอตเทอร์ดาม
เปียกๆแล้ว
แล้วก็นำท่านเดินเล่นที่บริเวณชายหาดนี้นะครับ
เขาปั่นจักรยานปล่อยมือเลยอ่ะ
แต่อย่างที่ผมเรียนมาว่าด้วยความที่ วันนี้อยากให้ทุกท่านมีอิสระพอสมควรในการเลือกท่องเที่ยวนะครับ ก็คือ
มี
เดี๋ยวพอถึงโรงแรมเนี่ย ก็ ใครใครมาเนี่ยเดี๋ยวเราเดินเล่นมาเราเดินมาด้วยกันค่อยๆเดินมานะครับ แต่ว่าถ้าใครจะพักผ่อนหรือจะยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวผมนัดหมายเวลา
เช้านี้มันมาทั้งสองเลนแล้ว
แล้วก็เรา รอเวลากลับมาเจอกันที่โรงแรมแล้วก็เดินไปทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับจากโรงแรมเนี่ยเดินไปทานข้าวเย็นประมาณ5ไม่เกิน10นาทีนะครับ
เช้านี้มันมาทั้งสองเลนแล้วมันกลับละ เลนกลางมีตัวเลน
อยู่ที่เดินเร็วเดินช้านะครับ
มันหน้ารถไปทั้งสามเลนเลยวะ นั่งรถไปถึงสามเลนเลยติด มันเหมือนกับวันลงไปกลาง